สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีพิจิกหรือชาวลัคนาราศีพิจิกที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิปในช่องนางฟ้าทิพย์ The Lover Tarot สำหรับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนับแบบโหราศาสตร์ไทยเกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ทราบลัคนา ยึดเป็นลัคนาเป็นหลักจะมีความแม่นยำมากกว่า วันนี้มาดูดวงเกี่ยวกับความรักกันนะคะ ช่องนี้จะเป็นความรักล้วนๆนั่นแหละนะคะ <laughs> ดวงดาวพระศุกร์ย้ายนะคะ ย้ายรอบนี้ตั้งแต่วันที่ 2 ไปจนถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ยกเข้าสู่ในภพเรือนปัตตานีนะคะสำหรับชาวพิจิกมาดูกันว่า สารลับจากก้นบึ้งของหัวใจของเขาที่เขาอยากจะบอกกับคุณให้คุณได้รับรู้นั่นคือเรื่องอะไรนะคะ มาดูกันด้วยไพ่ทาโร่นะคะ อัสตัมมิสนะคะ ไพ่ทาโร่ ไพ่ ธรรมชาติค่ะ ไพ่ธรรมศิลป์ ไพ่ เลซากุระนะคะ ไพ่น้อยๆน่ารักน่ารัก <laughs> มาเริ่มกันเลยด้วยไพ่ทาโร่ก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้น้อมรับแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะอันไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแม่หมอจะอ่านให้ <laughs> แต่เพื่อนๆมีสิทธิ์ที่จะไม่รับแต่หากว่าเรารู้ก่อนว่าสิ่งไม่ดีจะบังเกิดขึ้น เราจะได้ตั้งรับเราจะได้ปกป้องก่อนนะคะจะได้ปลอดภัยจะได้สำเร็จก่อนนะคะหรือว่าจะได้ปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดีจะบังเกิดขึ้นนั่นเอง ความรักของชาวอุ้ยไพ่พิเศษขึ้นมานะคะตองแปดนะเพื่อนๆไพ่พิเศษนะคะเพื่อนๆรอบนี้นะคะนี่ไพ่พิเศษที่แม่หมอใส่เข้ามาเป็นไพ่พิเศษที่คุณจะได้รับมาดูกันว่าสิ่งที่พิเศษพิเศษที่คุณจะได้ สารลับที่เขาอยากจะบอกกับคุณเรื่องราวที่พิเศษพิเศษที่เขาอยากจะบอกกับคุณเร็วๆนี่แหละมีเกณฑ์การเดินทางนะคะสำหรับ8คทาการได้รับข่าวสาร คุณจะได้รับข่าวสารกับเขาอะเรื่องราวของเขาอะไรทำนองนี้นะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณบางคนอาจมีเกณฑ์การที่เดินทางไกลไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเรื่องราวที่พิเศษมีเกณฑ์การจะได้เดินทางไปไหนร่วมกันหรือว่าอาจจะได้รับข่าวสาร เกี่ยวกับทางไกลหรือว่าได้เดินทางไกลก็ได้นะคะเพื่อนๆ โอ้ยนะคะเขาจะเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งเป็นคนที่วางตัวเป็นคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองกับทุกสิ่งกับทุกปัญหาและทุกอุปสรรคเขาจะจัดการกับทุกเรื่องราวได้เป็นอย่างดี ไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องของเขาเลยเนี่ยนะคะพลังงานของเขาค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยว คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองกับทุกปัญหา ทุกอุปสรรคจัดการได้หมดนะคะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญคือการ ปันผลระยะยาวในสิ่งที่จะได้ผลประโยชน์ สิ่งใดที่ทำอะไรไว้ สิ่งที่คุณรดน้ำพรวนดิน หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามก็ได้พลังงานอาจสลับกันได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณว่าคุณทำอะไรไว้ที่คุณปลูกนะคะ ปลูกต้นรักอะไรไว้ <laughs> ปลูกพืชเพื่อหวังผลอะไรไว้ นั่นแหละผลประโยชน์ที่จะตอบแทนให้กับคุณ การลงทุนในเรื่องของความรักของคุณ คุณลงทุนอะไรไว้ ผลตอบแทน รางวัลตอบแทนที่คุณจะได้รับผลตอบแทนนั้น จะได้กลับคืนมาอย่างชื่นใจเนี่ยนะคะเพื่อนๆ คือ ถ้าเป็นเรื่องของการค้านะหมายถึงว่าการลงทุนอะไรที่คุณมีเดิมไว้อะมันจะผลิดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวเช่นเดียวกันกับความรักก็เหมือนกันนั่นแหละนะคะจะเป็นผลประโยชน์ให้ได้เก็บเกี่ยวนะคะ ไม่รู้แหละ คุณปลูกอะไรไว้ คุณใส่ปุ๋ย พรวนดิน รดน้ำพรวนดินอะไรไว้เนี่ยนะคะ มันกำลังจะงอกงามช่วงเวลานี้แหละนะคะ เรื่องของความรักในสิ่งที่คุณได้กระทำไว้ โอ้ยนั่งสบายๆ ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สมหวัง กับสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณให้คุณนั่งเฉยๆ นั่งสบายๆ พอแล้ว <laughs> ตามนั้น <laughs> โอ้ยนะคะดูแลสุขภาพคุณด้วยนะคะเพื่อนๆบอกตากฝนมา2 วันแล้วเริ่มเจ็บคออีกแล้วนะคะ เอาไพ่พิเศษขึ้นมาอีกแล้ว สิ่งที่พิเศษที่คุณจะได้รับเนี่ยไพ่พิเศษขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ทุกคน นี่ เขาไม่อยากให้คุณลำบากเลยเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะจัดการเพื่อคุณ ทำทุกอย่างแทนทดแทนเพื่อคุณนะคะ อาจจะได้ไปทำอะไรร่วมกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอ้ แต่ว่าชิลสบายๆล้านลา สิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณ รับรู้ ไม่ต้องตระหนก ไม่ต้อง กับอะไรเลย ให้คุณใช้ชีวิตของคุณอย่างเบิกบานและล้านลากับการเริ่มต้นของคุณเถิดนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ และตัวของเขาเองก็จะเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันนะคะ พลังงานของการล้านลาเบิกบานไม่ได้ มายกับเรื่องราวอะไรที่ไม่ต้องวิตกอะหมอให้คุณแบบนั่งชิวๆสบายๆ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่าน ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามวาระของมันที่มันควรจะเปลี่ยนไปนะคะ แล้วสิ่งที่ดีที่จะได้ การที่คุณเบิกบานการดำรงตนอยู่ในความที่ดึงพลังงานบวกๆเข้ามานะนี่คือการเริ่มต้น อาจมีเกณฑ์การได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ ชิลอะสบายๆกับสภาวะตนตอนนี้นะคะ บางทีอาจจะอยากบอกให้คุณรับรู้ว่าเขาสุขกายสบายใจดี ไม่ได้สนไม่ได้แคร์อะไรไม่ได้อะไรกับเรื่องอะไรเลย ตอนนี้ก็ลันลาเบิกบานอะไปวันๆอะอะไรแบบนี้นะ พลังงานของการได้รับข่าวสารนะคะหนึ่งคาถาก็ได้รับข่าวสารกันแน่นอนนะคะ เรื่องนี้ก็การได้รับข่าวสารเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นจะเป็นเกี่ยวกับทางไกลหรือการเดินทางไกลก็ได้ถ้าแปลคาถานะคะ ถ้าหนึ่งคาถาคือหมายความว่าการได้รับข่าวสารหรือได้รับโอกาสอีกครั้งกับการเริ่มต้นกิจกรรมอะไร นี่แหละอาจจะมีเกณฑ์การได้เดินทางไปหรือทำกิจกรรมอะไรร่วมกันสักอย่างนะคะ บางคนอาจจะได้ เดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกันไหมหรืออะไรนะคะ ไพ่พิเศษขึ้นมา2ใบเลยทีเดียว พลังงานเขาค่อนข้างที่จะเข้ามาเพื่อปกป้องคุณได้ด้วยเนี่ยนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องของเขาเลยเนี่ยค่ะ และความร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ ผู้ที่มั่งคั่งราชาโชคขึ้นมานะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลกับตัวตนของเขาที่เขาจะพาคุณร่ำรวยในสิ่งใดที่เคยทำร่วมกันอะไรไว้ มันจะผลิดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวและร่ำรวยไปด้วยกัน มีเกณฑ์การมีปัญหาบ้าง มีอุปสรรคบ้าง นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะสำหรับ5คาถาคืออุปสรรค มีคู่แข่งก็ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ หากถ้าเขามีคู่แข่ง เขาก็พร้อมที่จะฟันฝ่าหรือแก้ไขกับสถานการณ์เพื่อที่จะเข้ามาพิชิตใจของคุณนั่นแหละนะคะ ความสำเร็จนะคะ The World ความสำเร็จการจูนกัน บางคนอาจจะเดินไปทางนี้ คนนี้ก็เดินทางนี้ เดินไปจบกันพอดี แล้วเจอกันพอดี ถ้าเรื่องของความรักมีกินการลงเอย มาครบทุกธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดิน เนี่ย อันนี้ก็คือครบเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ดินน้ำลมไฟ และ The World คือความสำเร็จในสิ่งที่คุณจะได้ นะคะ ความสมบูรณ์พูนผลความสำเร็จนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ บางคนอาจเป็นรักทางไกล บางคนอาจจะเป็น รักต่างถิ่นต่างแดน บางคนอาจจะเป็นต่างประเทศ ต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนาเลยก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนไทยก็ได้ แต่อยู่ต่างประเทศก็ได้ หรือว่าอาจมีเกณฑ์การได้เดินทางไปต่างประเทศร่วมกันก็ได้นะคะ เพราะนี่คือการเดินทางที่เกี่ยวกับ โลกทั้งใบนะคะ การเดินทาง โอ้ เขาจะแสดงศักยภาพให้คุณได้เห็นว่าเขาเก่งสักแค่ไหน เขาไม่กักแล้วนะทีนี้ ขอให้คุณนั่งดูเขาสบายๆ แบบ เบิกบานอารมณ์ไปเลยตอนนี้ เขาจะแสดงให้คุณเห็นเองว่าเขา เหมาะแก่การที่จะเข้ามา เพื่อที่จะมาทำให้คุณกินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุข แล้วจะเข้ามาเพื่อปกป้องคุณนะคะ มีเกณฑ์การได้เงินหมุนด้วยนะคะมีเกณฑ์การหมุนกลับเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าด้วยก็ได้นะคะหรือบางทีอาจจะหมายถึงว่า แม้ว่าจะลงทุนทำอะไรร่วมกันในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นภาวะของการทำด้วยความระมัดระวังนะคะในเรื่องของการลงทุนทำกิจการร่วมกันระหว่างคุณกับคนรักนะคะ ไพ่พิเศษนี่แล้ว3ใบแล้วนะคะเพื่อนๆไพ่พิเศษอีกแล้ว เรื่องราวดีๆที่จะบังเกิดกับคุณ3เด้งเลยทีเดียวนะคะ สารลับที่เขาอยากจะบอกกับคุณมันพิเศษจริงๆนะเธอ <laughs> ทำนองนั้นหรือเปล่านะ <laughs> โอ้ยนะเอานะคะพิเศษสุดคือแต่งงานพร้อมลงเอยนะคะพร้อมจัดการจัดงานตรงงานแต่งแล้วนาทีนี้นะคะ พร้อมแล้วให้คุณนั่งอยู่สบายๆได้จัดกิจกรรมร่วมกันก็คือจัดงานแต่งงานนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่เขาจะแสดงศักยภาพเขาจะแสดงศักยภาพความสามารถของเขาแม้ว่ามีคู่แข่งหรือมีอุปสรรคอะไรก็ตามทีเขาจะแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างได้โดยพละกำลังในตัวตนของเขาเขาค่อนข้างที่จะเติบใหญ่มากขึ้นและร่ำรวยซะด้วยนะคะราชาโชคนะคะ และพร้อมที่จะแต่งหรือยังถ้าพร้อมก็ไปเลยนะคะเพื่อนๆพลังงานค่อนข้างที่จะดีจัดว่าดีมีแค่ตำแหน่งนี้ที่ว่ามีปัญหาอุปสรรคบ้างบางคนอาจจะมีคู่แข่งนั่นแหละแต่บางคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับมีผู้แข่งหรอกแต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคกับเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางบ้างก็ได้เพราะว่า The Fool ยังหมายถึงว่า The Fool หมายถึงว่า ชอบทำอะไรเสี่ยงๆไม่ได้สนใจว่าอะไรแบบไหนอย่างไรนะคะอยากทำทำเลยอยากไปไปเลยอะไรแบบนี้นะ <laughs> ประมาณนั้นทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้กันค่ะ ไพ่พรหมชาติจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ เดี๋ยวหมอจัดให้ใหม่ก่อนนะคะ นี่เขาจะมาแสดงไพ่พิเศษขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอ่ะเพื่อนๆดีมากมายนะคะ พลังงาน การเริ่มต้นมันเกิดขึ้นแล้วนะคะกิจกรรมการเริ่มต้น ความร่ำรวยที่เขาอยากจะมอบให้กับคุณกินดี อยู่ดีมั่งมีสีสุขนะคะ นั่งสบายๆเนี่ยก็สมหวังนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อกัน ด้วยไพ่พรหมชาติกันนะคะ จะได้เห็นไพ่ชัดๆหน่อย คือสิ่งใดที่คุณลงทุนลงแรงร่วมกันมานะความรักความสัมพันธ์ที่โอบอุ้มกันมานะมันจะผลิดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวจนกระทั่งถึงขั้นได้แต่งงานเลยล่ะนะคะพลังงานนี้คือเรียกได้ว่าพลังงานค่อนข้างดีมากมายและเขานะจะเป็นคนที่เดินทางสายกลางเดินทางสายธรรมตรงกลางนี่แหละมันพอดีสุดนะคะในตัวตนของเขานะคะ เขาคาดหวังที่อยากจะแต่งงานกับคุณด้วยก็ได้สิ่งใดที่เขา หว่านพืชผู้หวังผลอะไรไว้เนี่ยก็คือทุกอย่างก็ทำเพื่อคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างในการบำรุงดูแลรักษาปกป้องอะไรทุกเรื่องราวที่ทำร่วมกันกับคุณก็เพื่อการอยากแต่งงานกับคุณอยากลงเอยกับคุณนี่แหละนะคะ อายุนะคะอาจจะเข้ามาเพื่อดูแลคุณ บางทีอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะเพื่อน บางคนอาจจะอายุมากกว่ากันบางคนก็อาจจะอายุน้อยกว่ากัน แต่แน่นอนว่าเข้ามาเพื่อดูแลและแต่งงานลงเอยด้วยการแต่งงาน ถึงเวลาแห่งความสุขแล้วถึงเวลาแห่งการที่คุณจะได้รับความสุขเสียทีนึงความสำเร็จความโชคดีนะคะอันนี้คือไพ่แห่งการแต่งงานกันและนี่ก็เหมือนกันไพ่แห่งการแต่งงาน นี่คือประตูเงินประตูทองแม่หมออีป๊อกประตูทอง <laughs> แล้วแม่หมอขอซองแดงเยอะๆด้วยนะคะ ไม่เลยนะนี่แม่หมอเนี่ยนะคะ โอ้บริวารมากมายบางคนอาจให้พ่อสื่อแม่ชักนะคะเป็นบริวารเข้ามาเป็นพ่อสื่อแม่ชักได้หรือว่า เรื่องที่ดีเรื่องที่ดีที่จะบังเกิดขึ้นก็หมายถึงว่าพ่อภูมิเจ้าที่ที่บ้านของคุณเขาเลือกคนรักคู่ครอง เลือกคุณนั่นแหละนะคะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือพ่อภูมิเจ้าที่ก็เลือกเขยเลือกสะใภ้ที่จะเข้ามาอยู่บ้านคือถ้าเกิดเจอเขยเจอสะใภ้เจอคนที่เป็น บุคคลที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของแต่เดิมแล้วนะเขาจะดูแลบ้านดูแลช่องดูแลคนในครอบครัวหรือว่าดูแลเจ้าที่เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือดวงผูกกันปุ๊บได้ลูกน้องได้พนักงานได้บริวารนะคะอย่าลืมดูแลพระภูมิเจ้าที่ด้วยแล้วกันนะคะเพื่อนๆ สวดมนต์สวดพรอุทิศส่วนกุศลโอ้เรือนกระดุมพระนะคะสถานะทางการเงินรายได้ผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินบัญชีนะคะ ค่อนข้างที่จะพาคุณรวยอะนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลเขาจะพาคุณรวยเองทำนองนั้น <laughs> โอ้ยสองใบขึ้นมานะคะเพื่อนๆพลังงานนี้ คนต้องถือคาเนี่ยคือนักโทษหรือถูกกล่าวหาถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกว่าร้ายหรืออะไรแบบนี้อาจจะเป็นสภาวะแห่งความอึดอัดบ้างนะคะมีอุปสรรคในจุดนี้บ้าง ไพ่มันเกินมาใบหนึ่งนะคะเพื่อนแต่ไม่เป็นไรแถมนะคะ <laughs> ก็มันออกมาแล้วนะเพื่อนปีนักษัตริย์อาจจะเป็นคุณหรือเป็นบุคคลอันเป็นที่รักของคุณก็ได้มองโลกในแง่ดีพอเพียงน่ารักง่ายๆสบายๆกินอยู่ง่ายนะคะสำหรับชาวกุลปีกุลนะคะเพื่อนๆคือเด่นทางด้านเพศหญิงตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวย มาดูไพ่ธรรมศิลป์กันจะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ มัวเมาลุ่มหลงนะคะถูกรักถูกลุ่มหลงมัวเมาโดยเขานะคะ หัวร้อนหงุดหงิดไม่ได้ดังใจ <laughs> มาไวๆได้ไหมอะไรทำนองนี้หรือเปล่านะ <laughs> บางคนอาจเกิดภาวะของการหัวร้อนถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกกล่าวหาหรืออะไรแบบนี้นะคะอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มีอุปสรรคมีคู่แข่งนั่นแหละนะคะบางคนอาจมีเกณฑ์การตั้งครรภ์หรืออาจจะถูกปกป้องนะคะเหมือนกับดังการตั้งครรภ์เนี่ยคือปกป้องเป็นอย่างดีเลยนะคะเขาจะเข้ามาเพื่อปกป้องเขาจะเข้ามาลุ่มหลงมัวเมาเขาจะเข้ามาโมโหคน <laughs> อันนี้ไม่น่าจะเอาแล้วเนี่ยนะ <laughs> ใครจะชอบคนโมโหคนเนาะนั่นแหละนะคะ <laughs> บางทีอาจจะหัวร้อนอยากได้ดังใจเร็วๆอะไรอย่างนั้นนะคะ แอบคุยบางความสัมพันธ์มีเกณฑ์การเจอกันแล้วมีเกณฑ์การแอบคุยกัน แอบคุยเฟซคุยไลน์อะไรก็ตามทีมีเกณฑ์การได้ติดต่อกันอยู่นะคะ ป้องกันอีกแล้วนะคะบางคนอาจจะไม่อยากมีก็ป้องกันก็จะไม่ได้มีบุตรแต่บางคนอาจจะแบบมาเข้ามาเพื่อปกป้องและป้องกันคุณนะคะสองเด้งนี่นะคะ ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาเอากระเด็นเลย <laughs> มือไม้อ่อนแรงทีเดียวนะ ครบพอดีนะใบสุดท้าย ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงานะคะสำหรับบางคนที่เป็น toxic อาจจะบอกว่าไปตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาของตัวเองดูก่อนนะ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ นะคะก็เป็นไปได้อย่างนั้น ใครที่เป็น toxic มีพลังงานของ toxic ด้วยนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่มีนะบางคนอาจจะไปเจอคู่ที่ เป็นคู่กรรมนะเพื่อนๆมาเพื่อหัวร้อนมาเพื่อที่จะมาหาเรื่องหาราวนั้นก็มีเหมือนกันนะคะ โอเคทีนี้มาดูสำรับสุดท้ายกัน แต่บางคนที่ไม่ได้เป็น toxic มีเกณฑ์การเข้ามาเพื่อปกป้องมาเข้ามาเพื่อดูแล แล้วก็พร้อมที่จะลงเอยพร้อมที่จะชัดเจนเลยนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะเข้ามาในรูปแบบที่ว่าเป็นรักอย่างมีเงื่อนไขนะเพื่อนๆคือไม่ใช่ไร้เงื่อนไขนะเนี่ยตั้งแต่ตักน้ำใส่กระโหลกชงกดวงเงาหัวร้อนรักลุ่มหลงมัวเมาเนี่ยอันเนี้ยนะคะก็คือมีเงื่อนไขอย่างแน่นอนผูกมัดนะนะคะเหมือนกับคนต้องคือคานี่แหละผูกมัดเป็นนักโทษนะคะเพื่อนๆอุ้ย ไพ่ใบนี้กระโดดออกมาเอาซะก่อนเลยโซแซกุญแจมือ <laughs> ความสัมพันธ์ชอบใช้ความรุนแรงเนี่ยอันเนี้ยนะ <laughs> ให้หมอไม่รู้ด้วยหรอก <laughs> มีความแทรกเข้ามานะคะโอ้ยนะคะ พร้อมลงหลักปักฐานนะคะพร้อมลงเอยพร้อมที่จะไม่ไปต่อที่ไหนแล้วจอดอยู่ตรงนี้แทะทอดสมอเรือเรียบร้อยตรงนี้แหละนะคะมีความมั่นคงนะคะ มีความหนักแน่นมีความเสถียรภาพมีความยาวนานคือลงเอยอ่ะนั่นแหละนะคะเพื่อนๆมีเกณฑ์การชัดเจนพร้อมแต่งกับคุณแล้วไม่ไปตรงไหนต่ออีกแล้วนาทีนี้นะคะพร้อมเลือกคุณเนี่ยนะคะอยากจะบอกว่าหยุดอยู่ที่คุณนี่แหละนะคะหยุดตรงนี้เพื่อเธอ <laughs> ไม่ไปไกลโอ้ร้องต่อไม่ได้แล้วร้องต่อแทนไม่หมอหน่อยนะ <laughs> นะ ต้นไม้แห่งความบริสุทธิ์นะคะสุขภาพเกี่ยวกับมีชีวิตชีวาการเติบโตหรือเกี่ยวกับต้นไม้ที่คือความรักของคุณที่เขาอยากจะบอกของคุณอยากจะบอกให้คุณรับรู้นะนะคะสารลับจากก้นบึ้งของหัวใจที่เขาอยากจะบอกให้คุณรับรู้คือ รู้ไหมว่า พลังงานที่เขาอยากจะให้กับคุณอ่ะมันเป็น ลึกซึ้งถึงขั้นจิตวิญญาณที่เขาอยากจะบอกกับคุณให้รับรู้กับทุกเรื่องเลยอ่ะนะคะการเติบโต พลังงานของการอยู่ด้วยกันและเติบโตเติบใหญ่ ความมั่นคง หนังสือหนังหาเขาพร้อมที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับคุณพร้อมที่จะศึกษาหาความรู้ที่เกี่ยวกับตัวตนของคุณนะคะศึกษาการวิจัย บางทีนะคะ ไม่รู้ก็จะอยากถามกันนี่แหละนะ <laughs> คุณชอบอะไรเหรอชอบกินอะไรเหรอชอบแบบไหนอย่างไรชอบไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ศึกษาหาใจดูใจกันนี่แหละนะคะ การเรียนรู้นะไม่สิ้นสุดหรอกนะคะโอ้นะคะเป็นคู่ที่นำโชคลาภอีกด้วยเนี่ยนะคะแน่นอนว่าเป็นคู่ที่พานำโชคนั่นแหละซึ่งความโชคดีที่เกี่ยวกับปลาเนี่ยนะคะเพื่อนปลาก็คือความโชคดีโชคลาภนั่นเองจะเป็นคู่ที่จะมาเพื่อส่งเสริมเกื้อหนุนเกี่ยวกับ ธุรกิจการงานอาชีพหรืออยู่ด้วยกันและทำมาหากินร่วมกันเนี่ยนะคะเพื่อนๆนะคะ และสุดท้ายค่ะเพื่อนๆอยากออกก็ออกซะเอาไพ่พิเศษซะอีกนะคะโอ้ยนะคะเรื่องราวที่พิเศษที่คุณจะได้รับนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ คำชื่นชมคำเยินยอ คำที่แบบอยากจะบอกคุณว่าคุณสวยคุณน่ารักคุณดูดีคุณหล่อหรือคุณเป็นบุคคลที่เหมาะสมกับเขาหรืออะไรก็ตามที่คำที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะเขาอยากจะพูดทุกอย่าง พูดคำหวานๆให้กับคุณเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นไพ่พิเศษด้วยคือสิ่งที่เขาพูดเขาคิดอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละนะคะความจริงใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะคุณเป็นบุคคลที่ดูดีหรือมีเสน่ห์อะไรก็ตามที่คำเยินยอคำเป็นคำสุภาพที่เขาอยากจะบอกให้คุณแบบหวานๆให้กับคุณนะคะแม่หมอก็ไม่ค่อยหวานไปหวานกันเอาเองเถอะนะ <laughs> ไม่รู้แหละนะ เอาตามนั้นแหละนะดูขนาดไม่หวานมดยังขึ้นเลยเนี่ยดูดิ มดตอมแล้วนะเพื่อนมดก็มากับดอกไม้อันสวยงามนี้แหละนะคะเพื่อน นี่นะคะจบแล้วพลังงานค่อนข้างดีแต่บางคนมีเกณฑ์การมี toxic บ้างมีอุปสรรคบ้างบางคนอาจจะหัวร้อนเพราะมีคู่แข่งอุปสรรคนั่นแหละนะคะเพื่อนๆแต่บางคนก็แรงๆดูสิเนี่ยนี่ไปบอกให้ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงา <laughs> สั่งงานหนังสือจะเป็นแม่หมอเองนี่แหละอันนี้นะเพื่อนๆโอเคนะ <laughs> แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายให้กับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกหรือชาวลัคนาราศีพิจิกแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆ ชาวราศีพิจิกลงเอยนะคะถูกปกป้องเป็นคู่ที่จะมาพาร่ำพารวยนะคะเพื่อนๆมีเกณฑ์การลงเอยมีเกณฑ์การชัดเจนแน่นอนนะคะสำหรับพลังงานของชาวพิจิกนะคะ สมหวังในรักแท้เมื่อดาวพระศุกร์ย้ายเข้ามาสู่ในทับภพเรือนปัตตนิซึ่งเกี่ยวกับความรักปัตตนิของคุณน่ะก็คือ ชาวพฤษภนั่นเองนะคะเพื่อนๆสำหรับชาวปัตตานีนะคะโอเควันนี้หมอไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ เพื่อนๆชาวพิจิกนะคะใครที่อยากสมหวังเรื่องของความรักเจอรักแท้ก็ขอให้สมหวังนะคะขอให้ลงเอย อย่าง เจอคู่แท้คู่ชีวิตนะคะเมื่อเจอคู่แท้คู่ชีวิตคู่บารมีนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสู้ๆนะไม่ว่าเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนเลิฟๆนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย